คุณการอย่าค่ะคุณการคุณการคะว้ายคุณการคุณการ
ไป ฉันจะทำใครจะทำไมฮะในเมื่อมันไม่มีใครเห็นค่าจะเก็บมันไว้ทำไม
คุณการคะคุณการว้ายคุณท่าน
คุณแม่คงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ เพราะดูแล้ว คุณแม่ก็ไม่ได้สนใจใยดีรูปนี้อยู่แล้ว
เก็บไปทิ้งขยะ
ค่ะ
นี่มันไม่มีค่ามากพอที่จะทำให้คุณแม่โกรธได้เลยใช่ไหมคะ คุณแม่รู้ไหมคะ ว่าการจ่ายไปกี่ล้าน ที่จะซื้อรูปที่คุณแม่ชอบ แต่คุณแม่กลับไม่ดีใจกับไอ้การห่วยๆจากหลานชายสุดที่รักมากกว่า
ที่ฉันไม่โกรธ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันเป็นนักธุรกิจ ถ้าแกปล่อยให้อารมณ์มันมีอำนาจเหนือแกเมื่อไหร่ แกก็จะพ่ายแพ้ทุกอย่าง
พิสูจน์ตัวเองเหรอ คุณแม่ยอมรับมาดีกว่า ว่าคุณแม่ไม่ได้คิดที่จะยกเลิกเวลาให้การอยู่แล้ว ที่ผ่านมาการทำให้คุณแม่มันตั้งเท่าไหร่ การทำให้แบงค์มีกำไรตั้งเท่าไหร่คุณแม่เคยเห็นบ้างไหม แต่คุณแม่คงไม่เคยเห็นหรอก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะการ มันก็เป็นแค่ลูกสาว มันเป็นแค่ลูกคนหนึ่งที่คุณแม่ไม่เคยสนใจมากกว่า
พูดจบไปยัง
คุณแม่จะทดสอบพวกเราไปทำไม ในเมื่อสุดท้ายแล้ว คุณแม่ก็ยกทุกอย่างให้พี่เขาอยู่ดี
ถ้าอย่างนั้นแกก็ถอนตัวไปซะสิ แล้วก็ไปหาผู้ชาย ที่มีฐานะเหมาะสมกับแกสักคนแล้วก็แต่งงานกับเขาซะ แบบนั้นละง่ายดีออก ฉันจะได้ไม่ต้องมาฟังแกพร่ำเรื่องไร้สาระอะไรแบบนี้
คุณแม่ยอมรับมาดีกว่าว่าคุณแม่ไม่ได้คิดที่จะยกเลิกเวลาให้การอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นแกก็ถอนตัวไปซะสิ แล้วก็ไปหาผู้ชายที่มีฐานะเหมาะสมกับแกสักคนแล้วก็แต่งงานกับเขาซะ
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับพลิกได้อย่างนั้น
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ